สวัสดีค่ะน้องๆ วันนี้พี่มีขั้นตอนการขอรับบริการหน้าเคาน์เตอร์ ของสำนักส่งเสริมวิชาการและงานทะเบียน ที่จะทำให้น้องเข้าใจง่ายๆมาฝากค่ะ การขอใบรับรองการเป็นนักศึกษาหมายถึง การขอเอกสารเพื่อยืนยันว่าน้องกำลังศึกษาอยู่ในมหาวิทยาลัยของเรานะคะ ส่วนใหญ่น้องๆ จะนำเอกสารนี้ไปสมัครงาน หรือการขอสนับสนุนทุนการศึกษาต่างๆ ขั้นตอนแรกนะคะ นักศึกษาเขียนคำร้องได้ที่ช่อง L1 หรือดาวน์โหลดได้ที่เว็บไซต์สำนักส่งเสริมวิชาการเอกสารรหัส สสว-บใบไม้รอเรือ_001 เลือกว่าต้องการใช้ใบรับรองเป็นภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษ กรอกข้อมูลเกี่ยวกับนักศึกษาและใส่เบอร์โทรศัพท์ นักศึกษาระบุว่านำไปใช้เกี่ยวกับอะไร สำหรับเอกสารที่ใช้แนบคำร้อง สำเนาบัตรนักศึกษาหรือบัตรประชาชน กรณีขอใบรับรองภาษาอังกฤษให้แนบบัตรประชาชนเท่านั้น แจ้งนักศึกษาไปชำระเงินที่ห้องการเงิน นักศึกษาลงชื่อในสมุดรับส่งเอกสาร สำนักส่งเสริมวิชาการและงานทะเบียน จะนัดนักศึกษารับเอกสารประมาณ 3 วันทำการ เพื่อผ่านขั้นตอนการเสนอ ให้นายทะเบียนตรวจสอบ จากนั้นผู้อำนวยการสำนักส่งเสริมวิชาการและงานทะเบียนลงนาม และรองอธิการบดีฝ่ายวิชาการลงนามค่ะ ขั้นตอนสุดท้าย เอกสารจะสมบูรณ์ก็ต่อเมื่อใบรับรองถูกประทับตามหาวิทยาลัย โดยมีอายุการใช้งานเพียง 90 วัน นับจากวันที่ลงนามนะคะ จากนั้นให้น้องๆมารับได้ที่งาน รับเข้าตามวันที่ได้นัดหมายค่ะ